ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้ตามมาเล่ครัวพี่หลวงจงกับว่าพี่หลวงจงแกงไงไรพี่น้องเออมาเล่ตะกับเดี๋ยวพี่หลวงจงตั้งตาก่อนนะครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงตอพี่น้องเออตอพี่หลวงจงกูดไว้เรียบร้อยแล้วครับตอดกุ้งพี่น้องน้ำเตะพี่น้องอ่านี่เกลืองครับ ก็ไม่ต้องพูดได้มากพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงใจน้ำเตะก่อนพี่น้องเออ อ่า น้ำเตะใส่ไปเลยครับ อ่าใส่น้ำเตะครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เกลืองกับพี่น้อง เลตะกับมัน อืม ใส่ไปเลยครับ ล้างกรอกกระอิดกับ อืม แล้วก็เตะไปเลยพี่น้องเอ้ย เตะเลยครับ กวนเกลืองให้ก้าวกันครับ วันนี้ลมปัดร้อยครับ ไอ้น้ำเตะเดือดจักเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงไปไอ้ได้ตั้มตัวเดียวก็เรามาใช้โตกับตัวเดียว อ่าน้ำแกงปรุงแล้วพี่น้องเออกับพี่หลวงจงใช้โตนะครับเตะพี่หลวงจงกูดไว้กับมือล้างกระหันแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวพี่หลวงจงใส่ไปเลย อืม กวนกับ แกงให้เปื่อยเลยพี่น้องเออ แกงไว้จักปักพี่น้องเออ มันได้เปื่อยครับ รอไอ้ต่อทุกคนพี่น้องแล้วก็เราก็ใจกุ้งกับเครื่องปรุงพี่น้องเออ อ่าต่อเปื่อยแล้วพี่น้องเออแกงปรุงจักๆแล้วเลยตากับ แล้วก็พี่หลวงจงใจกุ้งกับ อ่า ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยพี่น้องเออแลตะกับนี่ น้ำจูตะกิดกับ อืม กวนเลยครับพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงใส่เครื่องปรุงนะครับเกลือครับ โรยเลยพี่น้องเออ แป้งว่านครับ โรยเลยครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่ใบกรูดครับพี่น้อง โรยเลยครับ อ่า กวนพี่น้องเออ เลตะกับนี่ อ้ายยวบยวบพี่น้อง แล้วก็ตัวเดียวปีล่วงจงจิ้มกับตัวเดียว
พี่หลวงจงแกแกงอะไรวะน้องเอาปลาเก็บมากว่าแกกาไปเลยดิ พี่หลวง
อ๋อ ว่าเพื่อนน้อง
แกงอะไรอัน
ปีล่วงจงแกงตอแกงเตตอกับกุ้ง
ไป
เนี่ยเออ ยวบยวบเลยเออ
น่ากินจังพี่หลวง
ไอ้เปื่อยเลยนี่
นี่น้องเอาปลาเก็บมากว่าพี่หลวงนี่
อ๋อเออน้อยปลาเก็มจังน้อยอ่ะนี่
ช่วยไม้พี่หลวงตังบออ๋อ
โอ้ตัวเดียวปีล่วงจงตอดตัวเดียวกินกับแกงตอเนี่ยนี่
กล้ากล้าพี่หลวง
ตัวเดียวเอาแกงตอลบไปสักตัวตาตัวเดียว
ขอบคุณหมาพี่หลวง
กะแกงสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่ล่วงจงลองจิ้มเล่ครับว่ารสชาติมันปันปลื้มมั่งพี่น้อง เดี๋ยวตะกลับมัน อืม อืมอืม อ่า พี่น้องเอ้ย อืมอืม อืมอืม ยวบยวบพี่น้อง